ทักทายพี่น้องสมาชิกช่องแม่เจสายจ๊วดสู่ผู้สู่คนจ้า วันนี้เสนอเมนู ต้มโคล้งปลาช่อนทอดกรอบจ้า ไข่ยั่วๆ จ้าพี่น้องจ้า มาแซ่บๆ นำกันเด้อจ้า มาเบิ่งวิธีทำจ้า คร่าวๆ เด้อจ้าพี่น้องคะ ทอดปลาให้กรอบเนาะจ้า ทอดปลาให้กรอบแล้วก็พักไว้เนาะค่ะพี่น้อง ซับน้ำมันออกแล้วก็ไว้ แล้วก็มาต้มน้ำเนาะค่ะ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ เครื่องต้มยำเนาะค่ะ ไปคั่วให้หอมเด้อจ้า บ่คั่วแต่ไอ้มะเขือเทศเนาะค่ะ ที่จริงสิใส่มะเขือเทศลูกใหญ่เด้อจ้า บ่มีก็เลยใส่ลูกน้อยไปเนาะค่ะพี่น้องคะ น้ำก็เดือดบุดๆ เนาะค่ะ ก็มาปรุงเครื่องค่ะพี่น้อง มีเกลือ รสดีนะคะ แล้วก็ผงนัว แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเนาะค่ะ ผู้ใดมีคนอร์ก้อนใส่คนอร์ก้อนได้เนาะค่ะ มีอะไรก็ใส่อันนั้นได้เด้อจ้า บ่ผิดบ่หยัง แซ่บคือเก่าเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นพริกทอดเนาะค่ะ ที่เฮาบดไว้ส่วนหนึ่งเนาะ ส่วนหนึ่งก็สิใส่เป็นเม็ดไปเด้อจ้า ติดถ้วยก็สิล้างออกแน่เนาะค่ะ เสียดายพี่น้อง หอมหอมหอม น้ำแกงเฮาก็สิแดงเนาะ เดือดบุดๆ พี่น้อง น่ากินบ่คะ ต้มไว้สักพักเนาะค่ะ ให้เครื่องมันเข้ากันแล้วก็จั่งสิมาใส่เนื้อปลาที่เฮาเตรียมไว้เนาะค่ะพี่น้องคะ เนื้อปลาที่ทอดไว้แล้วเนาะจ้า เตรียมใส่ลงไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง ปลาที่เราทอดนะคะ ใส่ลงไปเลย เอาหัวลงไปก่อนพี่น้อง หัวบักใหญ่ ปลาตัวนี้ 2 กิโลนะคะ ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าพี่น้องเอ้ย กินทั้งหมู่บ้าน กินทั้งหมู่บ้าน กินทั้งหอเลยเนี่ยค่ะ หอเนาะ แม่เจก็อยู่หอเนาะจ้า มาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดเนาะค่ะ ก็ง่ายๆ พี่น้อง บ่มีอิหยังยุ่งยากเนาะค่ะ ก็เครื่องต้มยำเฮาทั่วไปเนาะจ้า ก็ปรุงรสตามเฮามักเนาะค่ะ ตามนั้นแหละค่ะ แล้วก็ปิดฝาให้น้ำเดือดจักหน่อยเนาะค่ะ เฮาก็สิมาปรุงรสอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ จืดจาง ลืมใส่ไข่ปลาพี่น้อง เอาไข่ใส่ลงไปก่อนค่ะ ลืม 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 เมื่อกี้ ลืมใส่เนาะค่ะ ไข่ปลาบ่ได้ทอดจ้า ย้านมันแตกใส่เนาะค่ะ มาปรุงใส่น้ำปลาจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อความนัวนะคะ อันนี้ก็ถ้าซิมพอดีแล้วก็มาใส่ใบโหระพา แล้วก็หอมใบเลื่อยเนาะค่ะ หอมเปรย์เนาะค่ะพี่น้องคะ หอมใบเลื่อยลงไปหอมๆ พี่น้อง คนให้มันเข้ากันจักหน่อย หอมห่วยๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ทำกินได้ง่ายๆ ที่บ้านนะคะ เบิ่งแหน่พี่น้อง น้ำเดือดบุดๆๆๆๆ อยู่เนาะค่ะ มาเด้อจ้า แซ่บๆ นำแม่เจสายจ๊วดเนาะจ้า